คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุน ศึกษาให้ครบ ตรวจเช็คให้มั่นใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งในตลาดหลักทรัพย์ และตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล เพราะปัจจุบันมีผู้เดือดร้อนจากการถูกชักชวนให้ลงทุน หรือใช้บริการกับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือชักชวนไปใช้บริการในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งอยู่นอกขอบเขตการกำกับดูแลของกลต.และอาจเสี่ยงถูกหลอกลวง รวมถึงจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไทย สามารถเช็คให้ชัดด้วยแอปพลิเคชัน SEC Check First เพื่อตรวจสอบรายชื่อบุคคล นิติบุคคล และผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ได้รับอนุญาตจากกลต.หากพบเห็นเบาะแสหรือการดำเนินการที่น่าสงสัย ท่านสามารถแจ้งได้ที่ ศูนย์บริการประชาชนกลต.หรือ เอส อี ซี Help Center